ขอความเจริญในทางพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีคำถามที่สาธมิก ญาติโยมอุบาสกบาสิกามักจะถาม ถึงเรื่องของการแสดงพระธรรมเทศนาทำไมต้องถือ พระธรรมคัมภีร์ ทำไมต้องถือพระธรรมคัมภีร์เทศนาธรรม เป็นเรื่องที่หลายคน หลายท่านก็สงสัย เกี่ยวกับ องค์พระธรรมกถึกหรือพระผู้แสดงธรรมเวลาขึ้นธรรมาสน์ ทำไมต้องถือพระธรรมคัมภีร์ใบลานแสดงธรรม ไม่ถือไม่ได้หรือซึ่งเป็นคำถาม สำหรับ พระคุณเจ้าผู้ บวชมาและก็ญาติโยมที่ ยังเคลือบแคลงสงสัย เพราะเห็นถึง การที่ว่า เวลาไปแสดงธรรมแถวชนบท แถว บ้านเกิดก็ตาม หลายคนก็มักจะพูดว่าพระที่ถือคัมภีร์แสดงธรรมแสดงว่ายังไม่ชำนาญในการเทศน์ พระที่ไม่ถือคัมภีร์เทศน์ นั่นแสดงว่ามีความชำนาญและเข้าใจธรรม จึงมีข้อแตกต่างตรงนี้ จึงได้ตั้งคำถามกับ ผู้พูดว่า แสดงธรรมทำไมต้องถือพระธรรมคัมภีร์ องค์อื่นไม่เห็นต้องถือคัมภีร์เขาก็เทศได้เทศดี นิยมชมชอบของญาติโยมก็เกิด เพราะความเข้าใจแบบนั้น ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัย และได้เห็นภาพที่ถือพระธรรมคัมภีร์แสดงธรรมเป็นประจำ จึงได้ ตั้งถึงหลักการว่าเป็นพระผู้ใหม่ ของการหัดเทศนาธรรมนั่นเอง ตามหลักการ ในมงคลสูตรข้อที่ 22 ข้อที่ 23 ว่า คารโวจานิวาโตจะเอตัมมังคลมุตตมังแปลว่าความเคารพความถ่อมตน นี้เป็นมงคลอันสูงสุด ความเคารพ ความถ่อมตน คือกายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยน เป็นหลักการความเจริญ ที่จะทำให้แนวทางและเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตของการทำหน้าที่ ย่อมประสบผล อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้วยคุณภาพที่มีหลักธรรมะเป็นเครื่องจรรโลงใจ ตามหลักการหน้าที่นั้น ซึ่งหลักการตรงนี้ว่าทำไมต้องถือพระธรรมคัมภีร์เทศนาธรรม ประการแรกเพื่อเคารพพุทธพจน์บทพระคาถา ประการที่สองเพื่อเคารพพระอริยา อัตถกถาบาลี ประการที่สามเพื่อเคารพเทศนาธรรมพาทีประการที่สี่เพื่อเคารพประเพณีที่สืบสาน ประการแรกเพื่อเคารพพุทธพจน์บทพระคาถา การที่ องค์ผู้แสดงธรรมเวลาขึ้นธรรมาสน์ ก็จะต้อง ไหว้พระธรรมคัมภีร์แล้วยกพระธรรมคัมภีร์ น้อมด้วยความเคารพแนบอก ถือมั่น ด้วยความเคารพศรัทธา แล้วมีการแสดงพระธรรมเทศนาไปตามเนื้อความ อ่านบทพระคาถาบาลีการอธิบายที่ได้รจนาเอาไว้ ตามหลักการแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อให้บอกถึงการที่เราได้อัญเชิญพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา จะต้องมีความเคารพพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จะเป็นพระธรรมคำสอน จะมากหรือน้อย ก็ต้องแสดงความเคารพ ต่อพระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้มาเพราะว่า พระผู้มีพระภาคก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีกับชาวโลก หรือพุทธบริษัท ถึงความเคารพต่อพระธรรมพระองค์ได้ พิจารณาถึงบุคคลที่ควรเคารพพระองค์ ทรงพิจารณาแล้วไม่เห็นผู้ใดที่พระองค์จะเคารพมีสิ่งเดียวเท่านั้นคือพระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้และจำแนกแจกแจง เทศนาโปรดชาวโลก พระองค์ได้แสดงความเคารพต่อพระธรรมแม้พระสงฆ์ที่แสดงธรรมอยู่ ต่อพุทธบริษัทพระองค์ก็ทรง เคารพต่อพระธรรม เหมือนอย่างพระปุณณกะเถระ ได้แสดงธรรมต่อภิกษุที่โรงธรรมสภาพระองค์ก็ทรงประทับยืน เคารพต่อธรรมที่พระเถระได้แสดงถึงหนึ่งชั่วยาม หลังจากที่พระเถระได้แสดงธรรมจบพระองค์ก็ทรงกระแอมเพื่อให้ได้บอกถึงสัญญาณที่พระองค์ทรงเสด็จมา พระเถระก็ตกใจเหมือนกัน เห็นพระองค์ทรงประทับยืนสดับธรรมในขณะที่ท่านได้แสดงต่อพุทธบริษัท พระองค์นั้นได้ตรัสถึงหลักการของ พระอริยะ ที่จะพึงทำหนึ่ง คือฟังธรรมโดยเคารพสองเป็นผู้นิ่งต่อการฟังธรรมโดยเคารพ การสนทนาธรรมโดยเคารพการเป็นผู้นิ่งต่อ การฟังธรรมโดยเคารพ ซึ่งเป็นหลักการของพระอริยะในพระธรรมวินัยนี้ที่จะพึงปฏิบัติ ความเคารพต่อพระธรรม เราต้องบ่งบอก ให้ชัดเจนว่าการแสดงธรรมนั้นได้ทำหน้าที่ เพื่อ ถวาย พุทธบูชา ด้วยการอัญเชิญพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงธรรม การถือพระธรรมคัมภีร์นี้ ก็เป็นการถือเอาไว้ในการแสดงความเคารพเพื่อให้มีสติในการแสดงธรรม และอีกอย่างอัญเชิญพระพุทธพจน์ บทพระคาถา คือถ้อยคำการตรัสของพระพุทธเจ้า เราจะมาพูดเล่น พูดสนุกสนานเฮฮาไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งอันสูงสุดเป็นสิ่งอันประเสริฐเป็นมงคลคือเหตุแห่งความเจริญของผู้แสดงธรรมและผู้ฟังธรรม จะต้องมีความเคารพต่อหลักการนี้ สิ่งที่มีพระธรรมคัมภีร์จารึก บทพระพุทธพจน์คือคำตรัสของพระพุทธเจ้าพระคาถาบาลีที่พระองค์ได้ตรัส จะยาวหรือสั้นจะมากหรือน้อยก็ตาม เพื่อให้เห็นถึงรูปแบบของการแสดงความเคารพ ต่อพระพุทธเจ้าเคารพต่อพระธรรมและเคารพต่อพระสงฆ์ที่ได้ทำหน้าที่และผู้ฟังธรรมนั้นด้วย และให้ บอกถึงการมีความอ่อนน้อมกายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยน เพื่อเห็นผลถึงความเคารพต่อ พระธรรมที่เราได้อัญเชิญ เพื่อมาเป็นการรจนาอธิบายขยายความพรรณนาตามหลักภาษา ในลักษณะความแตกฉานในพระบาลีแตกฉานในการอธิบายพระบาลี แตกฉาน เรื่องของภาษาและก็แตกฉาน เกี่ยวกับหลักการร้อยกรอง คำพูดตามภาษาหลักที่จะใช้ในที่ประชุมชนนั้นได้อย่างถูกต้อง สิ่งนี้เองอยากให้ทราบถึงเหตุผลว่า ทำไมจะต้อง ถือพระธรรมคัมภีร์แสดงธรรม เพราะเวลาไปแสดงธรรมที่แถวบ้านนอก แถวชนบท ก็มักจะถูกถามอยู่เป็นประจำเพราะเห็น รูปอื่นเขาไม่ต้องถือเขาก็แสดงธรรมได้แต่ทำไมเราต้องถืออยู่เป็นประจำเหมือนเป็นพระใหม่แสดงธรรม นี่ก็คือปัญหาที่หลายคนก็ ยังติดข้องความสงสัยเคลือบแคลงในหลักการนี้อยู่ ประการที่สองเพื่อเคารพพระอริยอรรถกถาบาลี เพื่อเคารพพระอริยาคือพระผู้ประเสริฐหรือพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ได้ทำการรจนาจารึกพระธรรมคำสอน หรือที่เรา จำจนคุ้นใจคือการสังคายนาพระไตรปิฎกนั่นเองตั้งแต่ สมัยแรกที่มีพระมหากัสสปะเป็นประธาน พระอุบาลีและพระอานนท์ ได้วิสัชนา เรื่องของ พระธรรมและวินัย แล้วก็มีการท่องคาถาพร้อมเพรียงกันเพื่อให้เกิดการจดจำ เพื่อนำไปสอนต่อลูกศิษย์ลูกหาต่อสาวกทั้งหลาย สมัยก่อนจะจดจำด้วยการท่องปากต่อปาก ให้จดจำและก็ให้เข้าไปเรียนในสำนักพระบาลีคือด้านวินัยสำนักของพระอานนท์ คือพระสูตรและพระอภิธรรม ใครที่ อยากจะเรียนด้านใดก็เข้าไปเรียนในสำนักและก็มีการสืบทอดปากต่อปาก และเมื่อสติปัญญาเริ่มลดลงของคน ความเสื่อมที่เกิดขึ้น ก็มีการจารึกบนใบลาน อันดับแรกก็จารึกเกี่ยวกับแท่งศิลาเราจะเห็นว่าตามฝาผนัง มีถ้ำ ก็จะมีการจดจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ เพื่อให้การจารึกนั้นได้ตราตรึงและอยู่นานเพื่อให้ คนรุ่นหลังต่อมาได้เข้าไปศึกษาและค้นคว้าใน เรื่องของภาษาที่เขียนไว้ที่ฝาผนังตามถ้ำตามกำแพงตาม ที่มีการ จารึกต่างๆในหลักภาษาต่อมาก็มีการ พัฒนาด้วยการทำใบลานเป็นการจารึกเอาไว้ ซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นการตกทอดต่อยอดของการสังคายนาร้อยกรองพระธรรมเอาไว้ เรามองเห็นความสำคัญของพระสาวกที่ได้ทำการ สังคายนาพระไตรปิฎกแล้วก็ยกการท่องจำแล้วก็มีการจารึกที่แผ่นหินฝาผนังตามถ้ำตาม ที่พอที่จะจารึกเป็นลายลักษณ์อักษร จากนั้นก็มีการจารึกบนใบลานและมีการพัฒนามาถึงปัจจุบันคือจารึกเป็นแผ่นกระดาษ และที่สำคัญก็เข้าสู่ของระบบเทคโนโลยีบรรจุเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ ใน การ เรียงร้อยเรื่องของหลักคำสอนเรียบเรียงเอาไว้เพื่อสะดวกต่อการค้นคว้าของคนปัจจุบัน สิ่งนี้เราจะขาดไม่ได้จะต้องมองถึงความเคารพต่อ พระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้พระธรรมแล้วต้องเคารพต่อพระอริยสาวกที่ ท่านเหล่านั้นท่านได้สืบทอดและเรียงร้อยพระคาถาพุทธพจน์จำแนกเรียบเรียงเอาไว้ให้เราได้ศึกษาได้อย่างชัดเจน จึงต้องมีความเคารพต่อพระยสาวกที่ท่านได้เสียสละและทำคุณูปการในทางพุทธศาสนาสืบต่อมา ประการที่3เพื่อเคารพเทศนาธรรมพาที เวลา เราแสดงธรรมอยู่บนธรรมาสน์สังเกตว่าบางรูปไม่ถือพระธรรมคัมภีร์ ก็จะยกไม้ยกมือ แล้วก็แสดงออกถึงความไม่มีระเบียบความไม่สำรวม เพราะจะทำให้ พระธรรมที่แสดงนั้น ไม่มี ความน่าเคารพเพราะผู้แสดงยังไม่ แสดงต่อความเคารพต่อการแสดงธรรมและต่อผู้สดับธรรม เราแสดงธรรมเราต้องนึกถึงว่าแสดงธรรมไปตามลำดับกำกับเหตุและผล มุ่ง ต่อบุคคลที่ฟังด้วยใจด้วยความมีน้ำใจที่จะแสดงให้ไม่หวังปัจจัยสี่ที่เขาจะถวายแต่ที่สำคัญไม่แสดงธรรมกระทบตนและผู้อื่นโดยมุ่งหวังให้เขาได้ฟังเรื่องใหม่ให้เข้าใจเรื่องเก่า ให้บรรเทาความกังขาและได้พัฒนาความคิด ซึ่งสิ่งนี้เองอยากจะให้มองถึงว่าเวลาแสดงพระธรรม คำสั่งสอนของพระบรมศาสดาอยู่บนธรรมาสน์ ก็จะต้องมีความเคารพต่อพระธรรม เวลา เราอัญเชิญพระธรรมคัมภีร์ขึ้นสู่ธรรมาสน์ ก็จะต้องมีการวางพระธรรมคัมภีร์วางบนพานไว้ด้านขวามือ เพราะว่าเราจะต้องเรียงลำดับคือมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ก่อนที่จะ อัญเชิญพระธรรมก็ต้องมีการ ไหว้พระธรรมคัมภีร์ แล้วก็ยกพระธรรมคัมภีร์แนบขึ้นมาที่อก จากนั้นเราก็เคารพต่อธรรมของการแสดงนั่นเอง และก็แสดงธรรมด้วยความเคารพ พนมมือถ้าไม่มีพระธรรมคัมภีร์ก็พนมมือแสดงธรรม เพราะจะทำให้บุคคลที่เขาฟังนั้นเขาจะเคารพ ไปโดยลักษณะของผู้แสดงธรรมที่เคารพเขาเห็นว่าผู้แสดงธรรมแสดงธรรมโดยความเคารพต่อการแสดงธรรมผู้ฟังเขาก็เห็นความเคารพนั้นเขาก็จะเคารพธรรมไปโดยปริยายนั่นเอง สิ่งนี้ก็จะเป็นการสำเนียกสำนึกของผู้แสดงธรรมและมองถึงว่าการได้ถือพระธรรมคัมภีร์หนึ่งให้เรามีสติในการแสดง ตอบ ความเคารพ ในพระธรรมจากนั้นแสดงแบบอย่างให้ต่อผู้ฟังที่จะฟัง พระธรรมที่เราแสดงนั้นประการที่สี่เพื่อเคารพประเพณีที่สืบสาน ก็เป็นประเพณีที่สืบปฏิบัติกันมา บางท่านก็ว่าไม่ต้องถือพระธรรมคัมภีร์ก็ได้ ถ้าเรามั่นใจในการแสดงธรรม แต่การถือพระธรรมคัมภีร์นั้นดีตรงที่ว่าทำให้เรา ช่วงเวลาของการแสดงอาจจะมีการหลงลืม แห่งการเรียบเรียงของการแสดงเมื่อมีพระธรรมคัมภีร์ที่เราได้จารึกและจดเอาไว้เรียบเรียงเอาไว้ ก็สามารถที่จะเปิดดู ตลอดและก็อ่านไปตามเนื้อความนั้นได้อย่างคล่องแคล่วเพื่อไม่ให้เกิด การตัดลัดตัดความของการแสดงธรรม เพื่อให้การแสดงธรรมนั้น มีความคล่องไปในการพูด การต่อยอดของแต่ละบท ในการอธิบาย ก็ดีทั้งประโยชน์ของผู้แสดงดีทั้งประโยชน์ต่อผู้ฟังและอีกทั้ง ได้ ทำให้เกิดความเคารพ ต่อในหลักการเคารพ ต่อพระพุทธเจ้าเคารพต่อพระธรรมเคารพต่อพระสงฆ์เคารพต่อข้อศึกษา ที่ได้เล่าเรียนในด้านปริยัติและปฏิบัติให้เกิดผลปฏิเวธเคารพต่อสมาธิ มีจิตตั้งมั่นในการมุ่งมั่นของการแสดงของการทำหน้าที่เผยแผ่ เคารพต่อความไม่ประมาทไม่ประมาทในการแสดงธรรมและไม่ประมาทต่อผู้ฟังที่จะได้ให้เกิดประโยชน์ต่อการฟังธรรม นะเคารพต่อการ กระทำให้เกิดผลต่อการปฏิสันถานคือการต้อนรับด้วยธรรม ด้วยการแสดงธรรมให้เกิดเป็นข้อคิดนั่นเอง สิ่งนี้ก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้หายข้อสงสัยว่า ทำไมต้องถือพระธรรมคัมภีร์เทศนาธรรมประการแรกเพื่อเคารพพุทธพจน์บทพระคาถาประการที่สองเพื่อเคารพพระอริยอรรถกถาบาลี ประการที่สามเพื่อเคารพเทศนาธรรมพาทีประการที่สี่เพื่อเคารพประเพณีที่สืบสานกันมาเราก็ สืบสานประเพณีอันดีเอาไว้เพื่อไม่ให้ เกิดประเพณีอันดีงามเหล่านี้ได้ห่างหายไปจาก ทางพระสงฆ์และบทบาทหน้าที่ที่ บัณฑิตนักปราชญ์ได้เรียบเรียงได้ วางกฎระเบียบหลักการเอาไว้เพื่อให้เห็นความชัดเจนของ ความเคารพต่อ พระธรรมที่เราแสดงและการทำหน้าที่บทบาทของการเผยแผ่พระพุทธศาสนานั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ลองพิจารณาด้วยกันแล้วก็ลองมองถึงว่า พระสงฆ์ที่ถือพระธรรมคัมภีร์แสดงธรรมอย่าไปว่าท่านเลย ท่านมองเหตุผลตรงนี้แหละ คือความเคารพจากนั้นพระที่ท่าน ไม่ได้ถือพระธรรมคัมภีร์ เพราะกลัวว่าตนเองไม่ใช่นักเทศก็อย่าไปว่าท่านเลยท่านอาจจะมีความชำนาญและไม่สะดวกกับการถือคัมภีร์แต่อย่างน้อย ท่านนั่งอยู่บนธรรมาสน์แล้วท่านมีความเคารพพนมมือแสดงธรรม แล้วก็มีความสำรวมต่อการแสดงธรรมตรงนั้นก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ดีทั้งสองฝ่าย การถือพระธรรมคัมภีร์เป็นรูปแบบของประเพณีของพระสงฆ์ไทย แต่ การที่แสดงธรรมแล้วคนเข้าใจนั้นเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะต้องทำต่อไปขอความเจริญงอกงาม ไพบูลย์ในเรื่องของพระธรรม และหลักวินัยที่จะเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยตรงตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดก็ขอให้ พบแต่สิ่งที่เจริญ ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม